คุณนะคุณนะชื่ออะไรนะครับผมลืมไปแล้ว
ดูตรงนี้ดูตรงนี้ นะ
แมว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 ตาตามันสีฟ้านะนะช่วยช่วยจับจับมันนิ่งๆหน่อย
เดี๋ยวละเดี๋ยว
แมวแมวโอ้ตาสวยมากเลย นี่นี่นี่ตาสีฟ้านะ พันธุ์อะไรทราบไหมครับแมวแมวแมวโอ้
ไม่ทราบครับ
น่ารักมาก นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปใกล้ๆนิ่งๆหน่อยนิ่งๆแมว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  แมว โอ้ตาสวยเนาะ นี่ใครเห็นก็ชอบใช่ไหมเนี่ย แล้วแล้วมีคนขอไปเลี้ยงต่อไหม
มีผมไม่ให้เขา
เพราะว่า
ดูมัน ดูมันไอ้กัน
อืมเดี๋ยวคุณคุณคุณน้าชื่ออะไรครับผม
เนี่ย
คุณตัวตัวคุณนะ
เอาชื่อคำทองทองคำ
แล้วแล้วแมวชื่ออะไรครับแมวชื่ออะไรครับ
แมวสีดา
สีดาตัวเมียเหรอ
ตัวเมียครับ
แล้วไปทำหมันแล้วมันออกลูกบ้างยัง
ทำแล้วทำหมันแล้ว
อ๋อเหรอแล้วแล้วมันเคยออกลูกไหม
ไม่เคย
เอ้าทำทำไมไม่ให้มันแพร่พันธุ์อ่ะเพราะว่าตามันสวยเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยมันอย่างกับแมวสายพันธุ์ฝรั่ง <laughs> แมวฝรั่งมาเกิดเมืองไทยแล้วได้มันมาอย่างไงครับผม
มันมาเกิดนี่แม่มันมาเกิด
โอ
แม่มัน้ตาย
พอมาคลอดปุ๊บแม่ตายและแม่มันสีอะไร
อืม เสียยังไม่เห็นแม่มันนะ
โอ้มันมาคลอดอยู่ตรงไหนของบ้านนะครับ
นู่นหลังบ้าน
หลังบ้านโอ้เอาแล้วนี่มันทำไมมันขนแหว่งอ่ะมันโดนอะไร
นั่นนะทำหมันทำหมัน
ฮะ
ทำหมัน
ทำหมันแล้วทำไมมันขนไม่ขึ้นอ่ะ
เรายังไม่ขึ้นก็มาสิบวันเอง
เพิ่งไปทำ
อืม
เอาเพิ่งไปทำไม่นานเนี่ยเหรอ
อืม
แล้วมันเคยมีท้องมีลูกมี
ไม่เคยมี
อ่ะแล้วต้องทำไมทำไม
มันอยู่ด้วยกันสองสองตัวผู้กับเมีย
ครับ อ่ะ แล้วแล้วมันอยู่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีกว่าแล้ว
ไม่อายุไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมานี่แค่ปีกว่าๆเอง
อืม
แล้วปกติแมวมันจะคลอดมันจะท้องมันประมาณอายุเท่าไหร่คุณนะ
ผมก็ไม่รู้นะ
แต่ว่าจับทำหมันเลย
อืม
เสียค่าทำหมันไปกี่บาทครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยสัตวแพทย์ที่นี่ตำบลช่อแลใช่ไหม อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อยู่ตรงไหนครับสัตวแพทย์
นี่ไปทำนู่นแม่แตง
ที่แม่แตงเลย
แม่แตง
แถวตลาดนู่นน่ะนะ
ครับ
ร้านร้านรอนานไหม
ไม่นานแป๊บเดียวเอง
หรอครับ
ไม่นาน
คนโกนขนข้างๆปุ๊บ
พ้นแล้วก็พาเลย
พา แล้วมันมันร้องมันเจ็บมันอะไรไหมวางยาสลบไหม
วางสลบ
ยาสลบแล้วนานไหมกว่ามันจะฟื้น
สามชั่วโมง
โอ้ผมผมเพิ่งรู้เนี่ยเวลาจะทำมันต้องโกนอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
ทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัว
เกิดมาเพิ่งรู้เนี่ยโอ้เวรกรรมขอบคุณคุณน้ามากครับผม สวยจังสีดาสีดา
เอ้
สีดา
สีดา
สีดาเจ็บไหม
นี่นี่ถ่ายรูปได้สวยนะ
สวยมากสวยมาก
อืม
อ่ะให้ดูแค่นี้นะ